ดูคำหน้าบูดหน้าบึ้งตักผ้านะ
ซักผ้าน่ะยิ้มหน่อยดิอันแน่ไหนหันมายิ้มหน่อยซักผ้าน่ะ
เอ๊ะ
เออซักผ้าน่ะยิ้มด้วย ไหนไหนยิ้มหรือยังซักผ้าน่ะ
จังเลย ว่าจะล้างฟอง
โอ้ เดี๋ยวค่อยล้าง นี่นี่นี่เอาใส่ในนี้ ใส่ในกระมังเลยลูก
มด
ค่ะ
มด มดมดเล่น Facebook เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อมดอัดเป็นคลิปใช่ไหม เออเดี๋ยวมดเอาลง Facebook มดหน่อยนะ
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวให้แม่มันไปเปิดดูเอง
อ่า
อืม
ซักใหญ่เลยเอาขยี้ใหญ่เลยโอ้โหเก่งมาก
โอ้โหโอ้โห
เก่งโอ้เอา
วันนั้นก็ถูบ้าน
เอาซักใหญ่เลยโอ้เก่งแต่แท้ฝรั่งซักผ้าคลิปฝรั่งซักผ้า
เออ
ฝรั่งน้อยซักผ้าเนี่ย
ไม่ใช่นะ ตักผ้าลงขาใหญ่ใหญ่เนาะ
เดี๋ยวพี่จดไอ้อีเมลให้
หันไปทางโน้นหน่อยเนี่ย
ร้อน
เอาแป๊บนึงเอา มาหันมา หันมาตรงนี้
มาครับ
ไหนไงหน้าดูหน่อ
อี อี
ย ไหนยิ้มหน่อยซักผ้าหน่อยหน้าตายิ้มแย้มหน่อย
ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยซักผ้ายิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย โอ้โอ้โอ้ยิ้มหน่อย
ได้ตังค์ใหญ่ เท่าไหร่ฝากให้ป้ามันเท่าไหร่ฮะ
10,000 10,000
มาค้างป้ามันเท่าไหร่ล่ะ
13,000
ทำไมมันจ่าย10,000อ่ะ พ่อมันจ่ายอีก 3,000ไง
ผมบอกไปก่อนผมรอจ่ายไปก่อน
เสร็จยังเนี่ย
จังเลย
มันถ่ายทางนี้ดิ
อืม
ทางนี้
อืม
ใส่แฟบอีกนะ
พอแล้วเปลืองเดี๋ยวไม่มีแฟบไว้ซักวันหลัง
พอแล้วลูกมันฟ้องแล้วนั่น
เราไม่ได้ใส่เปื้อนอะไรมากมายลูก
หนูไปทางนู้นไปเดินไปทางนู้นไป
อืม
หนูไปทางนู้น
ไม่เอาพอแล้ว
เอา
พอแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมา
ยังไม่ได้อันนี้นะ
เด็กน้อยฝรั่งซักผ้า คลิปเด็กน้อยฝรั่งซักผ้า
ขยี้ใหญ่เลย
โอ้ ยเกือบเปียกแล้วต้องเปลี่ยนเสื้อแล้วเนี่ย
ขยี้ใหญ่เลย เออเอาขยี้ใหญ่เลย โอ้ยตายซักผ้าเนี่ยได้ค่าจ้างเท่าไหร่เนี่ย
มดเข้าไป add แม่มันเห็นเพื่อนเลย แม่มา แอดเปิดอยู่ป่ะเฟซบุ๊ก มด add เป็นที่ไหนไม่รู้ แม่มันชื่อ สุวรา S U S U S สิงคโปร์ S U W A
เสร็จหรือยัง
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเหรอ ซักสะอาดหรือเปล่า
สาสี
โอ้ยได้ค่าจ้างซักเท่าไหร่เนี่ย หืมได้ค่าจ้างซักเท่าไหร่เนี่ย ปู่น้อยมาดูสิ น้องมาร์คซักผ้าอย่างเก่งเลยนี่ เก่งจังเลย ไหนยิ้มหน่อยฝรั่งน้อยซักผ้าน่ะ <laughs> ไหนยิ้มก่อนหันมายิ้มก่อน ซักผ้าห้ามหน้าบูดซักผ้าต้องยิ้ม <laughs> ไหนยิ้มหรือยัง ยิ้มหรือยัง มาครับ
แม่มันยังไม่ได้ใส่เครื่องที่ชาร์จที่เกาหลีนะ
ไหนยิ้มหน่อย
เยอะนะ เยอะ
เสร็จหรือยังทำไมซักนานแท้
ต้องรับแอดเป็นเพื่อนก่อน
เพราะคุณครูบอกว่าให้ซักนาน
คุณครูให้ซักนานๆเหรอ
เอารองเท้ามาด้วยไหม
โอ้ยเดี๋ยวรองเท้าเดี๋ยวค่อยซักครับ รองเท้าเอาไว้ซักทีหลังซักกางเกงก่อนลูก ซักเสื้อกางเกงเสร็จก่อนรองเท้าค่อยซักทีหลัง
เสร็จแล้ว
เออรองเท้าใส่ถ้าผ้ากางเกงเสร็จแล้วค่อยรองเท้าแช่ไว้ลูก